สวัสดีค่ะ อยู่กับล้านนาพาทัวร์ค่ะ วันนี้จะพาเข้าป่าค่ะ
แต่พี่น้องไม่เห็นหน้าตาเลยนะล่ะ
ป้าทำอะไร
โอ้มาหาหน่อไม้จ้า
มีไหม
อุ้ยได้เยอะอยู่จ้าพอได้กินอยู่
สนุกไหมล่ะ
ไม่มีงาน งานหินมีอยู่แต่ว่าตอนนี้เขาไปคุณฝนเขาไปรับหินจ้า ที่นี่ก็เลยรองานมาปีนเขาทั้งสนุกเธอเอ้ยได้หน่อไม้ไปกินด้วยสุดยอดเลย สนุกมากเลยค่ะ
มาหาด้วยกันจ้า
หน่อไม้ไปกินด้วย ก็พอได้กินอยู่จ้า
โอ้ยไม่ได้พอได้กินนะป้า เยอะมาก
ได้เยอะอยู่เนาะใช่ได้เยอะได้เยอะ
เยอะมาก
หน่อไม้เยอะอยู่
นี่ นี่ป้าดูนี่ ป้าดูนี่
โอ้โหมีแต่หน่อใหญ่ๆเลยสุดยอด
นี่ป้ามาดู ป้ามาดู
นี่ได้ทั้งของกินได้ทั้งธรรมชาติได้ทั้ง แคป อะไรยาบำรุงแคปซูลเม็ดใหญ่โอ้หัวใจพองโตเลยอ่ะฉันชอบ
นี่ป้าดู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 เห็นเปล่า
ชอบธรรมชา ติ
เห็นเปล่าเนี่ย ป้าด
สุดยอด
เอาเลยป้าเอาเลย เอาเลย
หักเลยเนาะ
นู่
สุดยอดเลยเนี่ย
ป้าดนั่นนะ
นี่เอาไปต้มละหวานด้วยนะนี่โอ้สุดย่อดจิ้มน้ำพริกกะปิ
นู น
สุดยอด
นั่นดูนั่นนะ
สุดยอดสุดยอดตอนนั้น
ป้าด นั่นนะนั่นนะป้า นั่นนะ
จิ้มน้ำพริกแมงดาก็อร่อยอร่อยสุดยอด
นั่นนะ นั่นนะ อย่าทำเป็นเล่น
เห็นไหมสนุกด้วยนะพี่น้อง มันเป็นยาบำรุงหัวใจเรานะ แคปซูลเม็ดใหญ่ค่ะแคปซูลเม็ดใหญ่นี่สุดยอดเลยนะพี่น้อง
ป้าจะตัดข้างล่างเลย ป้าดดูป้าหานั่นน่ะ
เห็นไหม
เห็น แก่ๆอย่างนี้นะ อย่ามาดูถูกกันนะ
โอ้โห
ขึ้นเขาสุดยอด
เห็นไหมล่ะเนี่ย
แข็งแกร่งมาก
ยังไม่หมดเลยเห็นไหมนี่กอเดียว4 5 หนอนี่ก็พอ สุดยอดเลย
กำลังชมอยู่
เราขึ้นเขานี่ต้องระวังนะคะคือมันชันค่ะ ถ้าไม่ใช่นักปีนจริงๆแล้วก็
<laughs>
กิ้งลง <laughs> กิ้งลงเลยต้องระวังนะคะ
คุยว่ะเนี่ยคุยว่ะเนี่ยคุยว่ะเนี่ย
ค่ะระวังนะคะ
<laughs>
สนุกมากค่ะวันนี้สนุกมากเลยค่ะได้บรรยากาศสุดยอดชอบ
ชอบความสุขเล็กๆน้อยๆ
ไม่น้อยหรอกค่ะเยอะ
<laughs>
ความสุขของเรานะคะ
ที่ได้เข้าป่า
ใช่ที่ได้เข้าป่า หลังจากเสร็จภารกิจของเรานะคะงานหินยังไม่เสร็จหรอกค่ะคือตอนนี้ก็รองานใช่ไปเรื่อย
ทำไปเรื่อยๆแต่ขอมาชาร์จแบตในป่าหน่อยนึง
ๆใช่ ใช่ใช่ใช่
เติมพลัง
นั่นแหละคือความสุขของเรา <laughs> มอสก็เยอะแยะเลยหนูพี่น้อง
นี่ค่ะ นี่ มีต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะนี่
มอสเห็นไหม
เยอะมากค่ะ นี
ภาษาอีสานเอิ้นขี้ไข่น้ำแต่ว่าหากอันประเทศนอกมันเอิ้นประเทศนอกมันเอิ้นมอสนะคะ
่ ขี้ตะไคร่น้ำ
มอสค่ะมอสค่ะสวยงามมาก
<laughs> ชื่อเพราะเนาะ มอส
สุดยอดสุดยอด
แต่บ้านเราเป็นขี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ ขี้จะไข่น้ำ
นี่นะครับมันเกิดโดยธรรมชาติพื้นที่ธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ก็เป็นอย่างนี้มีทุกอย่างเห็นไหม
สวยค่ะสวย ค่ะ นี่ค่ะป่า
ดอกไม้ก็เยอะแยะอู้ชุ่มชื่นอู้สุดยอดสุดยอด
ชุ่มชื่นหัวใจ
โอ้ฉันชอบ
นู่นป้าดูนู่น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 
โอ้โห น่ะเห็นไหมแค่นี้ไม่ต้องไปไกลหรอกเยอะแยะ
นู่นมีทุกกอ มีทุกกอ
ใส่ถุงไว้ก่อน
โอ
น้ำพริ
้
กกะปินะพี่น้องแซ่บแซ่บแล้วก็น้ำพริกแมงดานะพี่น้องสุดยอดพี่น้อง
นี่ค่ะ
สุดยอดพี่น้องพี่น้องสุดยอด
ป่าเขาค่ะป่าเขาธรรมชาติล้วนๆค่ะ ไม่มีมลภาวะอากาศเป็นพิษ
อุดมสมบูรณ์จ้า
นี่ค่ะ
มีทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้มีทั้งของกินอุดมสมทั้งอาหารตาด้วยธรรมชาติความชุ่มชื้นของต้นไม้โอ้โหสุดยอด
อาหารตาอาหารใจ
ใช่
อากาศที่บริสุทธิ์
มีหมด ครบอยู่ในวงจรค่ะ
คือ สุดยอดแล้วค่ะสุดยอดจริงๆใครมีโอกาสก็มาได้นะคะ
สุดยอดค่ะ
มาเที่ยวค่ะ
ค่ะเชิญนะคะ
จะพาขึ้นเขามาหาหน่อไม้ค่ะ แล้วก็มาสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ
ค่ะ พวกเราจะพาท่านไปชมธรรมชาติ จะไปรีสอร์ทก็ได้ค่ะจะมาขึ้นเขาก็ได้ค่ะ จะปีนเขาหรือว่าไปชมธรรมชาติลงเล่นน้ำก็ได้ค่ะเขื่อน นี่น่ะ ของไผ่เนี่ย สุดยอดจะเอา
จะลงน้ำจะขึ้นเขาจะไปกังหันลมจะไปตรงไหน
ได้หมดค่ะ ได้หมดค่ะได้หมดเลย
ใครอยากไปเดี๋ยวพาไปค่ะ
ค่ะ มีหมดค่ะมีหมดค่ะ
เดี๋ยวขอ อนุญาตไปหาหน่อไม้ต่อนะคะ
สุดยอดเลย ในน้ำมีปลาในนามีข้าวทำมาหากินแผ่นดินของเรา
ป้ามีความสุขมากค่ะ นานๆเราจะได้ถือโอกาสได้หาโอกาสขึ้นมาสักทีค่ะ
แล้วอีกอย่างนะคะ สุดยอดนี่คืออากาศดีมาก
ใช่
อากาศค่ะ
ตอนนี้ขออย่างเดียวฝนอย่าตกค่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือสุดยอดของภูเขาเช่นเดียวกันค่ะข้างบนนะคะ
ค่ะ
ภูเขาสุดยอดเหมือนกัน
ยังหิน
สุดยอดภูเขาแล้วธรรมชาตินะคะวิวข้างล่างก็สวยค่ะข้างบนก็สวย
ชันค่ะ ชันมากนี่ค่ะ ชันมาก นี่ค่ะ แล้วก็ลงข้างล่างค่ะนี่
อากาศก็
ชันมากค่ะ
ถ้าคุณมานะคะจะบอกว่าสุดยอด เรามาสุดยอดด้วยกันนะคะ
นี่ค่ะ ข้างล่างนู้ นลิบๆค่ะ มันมองไม่เห็นแล้วค่ะ มันบังด้วยต้นไม้ ยอดไม้มันสูงค่ะ
เชิญนะคะมาสุดยอดด้วยกันค่ะ
นี่คือ เป็น แถวนี้คือป่าไผ่ทั้งนั้นเลยค่ะ ตรงนี้คือป่าไผ่ เรามาเจอป่าไผ่ที่มีแต่หน่อไม้เยอะมาก เดี๋ยวเราจะเก็บค่ะ
บูนค่ะ
เราจะเก็บเอาไปทำกับข้าวอย่างที่ป้าบอกนะคะ ป้าบอกจิ้มน้ำพริกกะปิแซ่บแซ่บค่ะ
เราจะพาพวกคุณไปขึ้นสุดยอดค่ะ คือพูดไม่ออกก็คือสุดยอด
ไม่รู้อะไรค่ะคือสุดยอดของสุดยอดอะค่ะ
ได้คำเดียวคือสุดยอด สุดยอดของธรรมชาติสุดยอดของอากาศสุดยอดของความสมบูรณ์ สุดยอดของภูเขา
สุดยอดของสุดยอด
เอาเรื่องจริงค่ะสุดยอดของสุดยอด
<laughs> ไปละป้าไปละ คลิปนั้นก็ขอถือโอกาสฝากไว้ก่อนนะคะ แค่นี้ เดี๋ยวถ้าเราได้ขึ้นไปถึงยอดเขา เราจะถ่ายมาให้ดูอีกที ถ่ายรูป ถ่ายวิวสวยๆมาให้ดูค่ะ
เชิญนะคะท่องเที่ยวกับ ล้านนาพาทัวร์ค่ะ เชิญค่ะ เชิญนะคะล้านนาพาทัวร์นะคะ
ขอบคุณค่ะ ล้านนาพาทัวร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ